Nissan Fairlady นะครับ วิธีไอตัวปลดล็อกไอตำแหน่งปลั๊กปลดล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือครับ ตัวนี้เป็น speed ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงข้างบนครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้คือลำโพงครับขั้วลำโพง ปลั๊กไฟเลี้ยงมาตรฐานของนิสสันนั่นแหละครับ เป็นปลั๊กไฟปกติ ตัวนี้ DVD นะครับ ตัวนี้มันก็คือจะดูภาพไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราเถาคลิกลงกาว นะครับ เห็นไหมภาพจะมาครับ ตัวที่เราไม่ต้องดึงเบรกมือก็ได้ครับ เดี๋ยวเบรกมือลง ไม่เกี่ยวกับเบรกมือ แต่จริงๆก็คือดึงเบรกมือครับ นะครับ ภาพก็จะมานะครับ คือถ้าเราไม่ลงเบรกมือไม่ปลดล็อกมันก็จะเวลาวิ่งมันก็จะดูไม่ได้ครับตัวนี้นี่นะครับ ลงกาว ปึ๊บก็จะเป็น DVD เราก็จะดูหนังได้ตลอดครับ คอนเทนต์ก็มีแค่นี้ครับ